สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ฮ่องเต้พระองค์นี้ไม่ได้ตาลายหูหนวก ตรงกันข้ามกับมีความกล้าหาญมีความรู้ ปีชาสามารถ และองอาจสง่าผ่าเผย ชาติก่อนผ่านไปแล้ว สมควรละทิ้งอดีต แล้วมองไปข้างหน้าถึงจะถูกต้อง ความกลัดกุ้มที่ฉายอยู่หว่างคิ้ว จางหายไป กล่าวช้าๆทีละคำว่า หากโชคดีได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้ อี้อี้จะนับเป็นสหายรู้ใจและพูดคุยร่ำสุรา กวนฉีกวงมองหลานสาว ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปทั้งหมด นางอยู่ข้างกายเขามาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ นิสัยของนางเป็นอย่างไร ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเขาอีกแล้ว นางมีความทะนงตน เด็ดเดี่ยวและดื้อรั้น ทว่ากลับใจไม่กล้าถึงขั้นนี้ละทิ้งความเมตตากรุณา และความกล้าหาญ ละทิ้งความมัธยัสถ์และความใจกว้าง คำนึงถึงผลประโยชน์ของตนเป็นที่ตั้ง ไม่เท่ากับรนหาที่ตายหรอกหรือ ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจ ประโยคนี้ขายเรียบง่าย แต่แฝงการตัดเยื่อใยไม่กลัวตาย นางเป็นเพียงคุณหนูน้อยที่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างตามใจจนเคยตัว เรื่องทุกข์ใจที่ใหญ่ที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องวุ่นวายหลังบ้านและความหึงหวง ไฉนเลยจะกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเช่นนี้ หลังแต่งเข้าตระกูลเจ้าไปแล้ว หรือจะประสบกับความยากลำบากที่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ กวนฉีกวงหน้าเปลี่ยนสีทันใด ซักถามว่าอี้อี้หลานบอกความจริงกับปู่มา คนตระกูลเจ้าปฏิบัติต่อหลานอย่างไร กวนอิ่นฉีสาวเท้าเข้ามา ดวงตาดำลึกล้ำ หยิบข้อความของบุตรีขึ้นมาดู แล้วถามยังหวาดหวั่นว่าเจ้าหลู่ลี่รังแกเจ้าหรือ คนในครอบครัวเป็นห่วงนางมาชั่วชีวิต ชาตินี้กวนซูอี้หวังเพียงให้พวกเขา มีชีวิตที่สงบสุขและสมปรารถนา จะกล้าระบายความทุกข์ให้ฟังได้อย่างไร นางรีบคล้องแขนของท่านปู่ กล่าวยิ้มแย้มว่า ถึงแม้ตอนนั้นเขาเป็นเจิ้นเป่ยโห ก็ยังมิอาจเอาเปรียบหลานได้ ยามนี้เป็นแค่สามัญชนคนหนึ่ง จะทำอะไรหลานได้เล่า ท่านปู่ท่านพ่อ ท่านวางใจเถิดเจ้าค่ะ ข้าอยู่ที่ตระกูลเจ้ามีความสุขดี บ่าวไพร่หวาดเกรงข้า บุตรชายบุตรสาวเคารพข้า แม่สามีกับน้องสะใภ้ปกป้องข้า อนุทั้งสองก็อยู่ที่บ้านตะวันออก ไม่มีทางเจอกันอยู่แล้ว ไม่มีนายหญิงคนใดในแคว้นเว่ยที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายเท่าข้าอีกแล้วเจ้าค่ะ เช่นนั้นก็ดี กวนฉีกวงมองหลานสาวอย่างลึกซึ้งแวบหนึ่ง เมื่อมั่นใจว่านางไม่ได้โกหก ก็รู้สึกวางใจ กวนอินฉีกลับไม่ค่อยเชื่อนักกำลังจะซักถามอย่างละเอียดก็มีหญิงรับใช้สูงวัยคนหนึ่งพรวดพราดเข้ามา กล่าวกระหืดกระหอบว่านายท่านผู้เฒ่า คนในวังมาส่งของแล้ว ท่านรีบออกไปต้อนรับเถิดเจ้าค่ะ คนทั้งสามเดินไปยังลานหน้าบ้าน เห็นขันทีผู้น้อยที่มาส่งของกำนันคำนับใบหน้ายิ้มแย้ม คารวะใต้เท้าทั้งสองคารวะหูหยินข้าน้อยได้รับพระบัญชาให้มาส่งของพระราชทานขอรับ กล่าวจบก็สะบัดแขนเสื้อให้พวกเขาดูของที่อยู่ด้านหลังของตนเอง ครั้งนี้ยังคงเป็นหีบหกใบ ติดด้วยแผ่นกระดาษสีแดง จงซื่อกล่าวว่าหรือครั้งก่อนส่งมาผิด ฮ่องเต้จึงมีพระบัญชาให้เจ้ามาเปลี่ยน เรียนกวนหูหยิน ครั้งก่อนไม่ได้ส่งผิดขอรับ แต่ยังเหลืออีกหลายหีบที่ยังส่งมาไม่ครบ ใบรายการของกำนันอยู่ที่ข้าน้อย ท่านลองตรวจดูขอรับ ขันทีผู้น้อยยื่นใบรายการแผ่นยาวใบหนึ่งให้จงซื่อ รอจนนางตรวจเสร็จแล้ว จึงขออำลากับ ของพระราชทานครั้งนี้นับเป็นของที่ถูกใจมากจริงๆ หีบใบแรกเต็มไปด้วยหินโชซาน หินชิงเทียน หินซางหัว หินปาหลินและหินล้ำค่าอื่นๆ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกสีสัน และความมันวาวล้วนไม่ธรรมดา สำหรับกวนฉีกวงที่ค่อนข้างชื่นชอบตราประทับมากเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าเป็นของล้ำค่าอย่างยิ่ง หีบใบที่สองเป็นภาพอักษรและเครื่องเคลือบลายคราม ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นลายมือของเจ้าของผลงานตัวจริง หยิบภาพใดขึ้นมา ก็เพียงพอทำให้เหล่าปัญญาชนผู้สูงส่ง พากันแย่งกันหัวร้างข้างแตก กวนอิ่นฉีสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ หัวใจเต้นแรง ยามนี้ได้โผไปข้างหีบแล้ว อีกสี่ใบที่เหลือล้วนเป็นตำราที่ฉบับเดิมมีเพียงเล่มเดียว และเป็นฉบับที่หาได้ยากในโลก ซึ่งให้ความรู้หลากหลายประเภท กวนซูอี้มิอาจรักษาท่าทางสง่างามและไม่แยแสได้อีกต่อไป นางสูดลมหายใจลึก ก่อนเดินเข้าไปแล้วกล่าวอย่างไม่ละอายว่า ท่านแม่ คราวก่อนเรื่องที่ท่านบอกว่าจะส่งสินเดิมชดเชยให้ลูก รวมนี่ด้วยหรือไม่เจ้าคะ จงซื่อถึงกับพูดไม่ออก หลังกินอาหารเย็นเสร็จแล้ว กวนซูอี้ก็ลากหีบทั้งสี่ใบกลับจวนตระกูลเจ้า กวนซูอี้ถอนหายใจด้วยความพึงพอใจ ในที่สุดข้าก็เข้าใจแล้วว่า เพราะเหตุใดท่านปู่กับท่านพ่อถึงได้ชื่นชอบฮ่องเต้ถึงเพียงนั้น ข้อดีของเขาอยู่ที่ความเป็นเศรษฐีใหม่ สองคำนี้จริงๆ ข้าเดินทางไปยังสถานที่มากมายและพบเจอคนหลากหลายประเภท แต่ยังไม่เคยเห็นใครใจกว้างเช่นฮ่องเต้เลย หนังสือเหล่านี้เกรงว่าคงมีหลายพันเล่ม เพียงพอให้ข้าสร้างหอตำราได้หลังหนึ่ง สามารถนอนอ่านได้แปดปีสิบปี หากวันหน้าของพระราชทานของพระองค์ยังเป็นเช่นนี้อีก เช่นนั้นข้าเพียงกลับไปพึ่งใบบุญที่บ้านทุกครั้งก็พอแล้ว เห็นสีหน้ากระหยิ่มยิ้มย่องของฮูหยิน จินจือลอบคิดว่าฮูหยินท่านคิดผิดแล้ว ท่านราชครูกับท่านเจ้ากรมพิธีการต่างหากที่พึ่งใบบุญของท่าน สิ่งของเหล่านี้เป็นของที่ฮ่องเต้มีพระประสงค์จะพระราชทานแก่ท่านทั้งหมด เพราะเขาขี้ขลาดและไม่มีความกล้าจึงได้แต่กระทำการอ้อมค้อม ขณะบ่าวรับใช้ตรวจนับหนังสืออย่างมีความสุข ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเคาะประตู หันหน้าไปเห็นเป็นเจ้าลูลี่ เขาเอ่ยถามพร้อมรอยยิ้มน้อยๆอย่างอ่อนโยนว่า ได้ยินจากบ่าวไพร่ว่าวันนี้เจ้ากลับไปจวนราชครูหรือ พวกท่านทั้งสองร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่หรือไม่ กวนซูอี้ให้เขาเข้ามาข้างใน กล่าวเสียงเหนื่อยว่ายังแข็งแรงดีเหมือนเมื่อก่อน ขอบคุณที่เป็นห่วง ท่านเพิ่งไปหาฮูหยินผู้เฒ่ามาใช่หรือไม่ คงกินอาหารเย็นแล้วกระมัง ข้าขนของเข้ามาหลายหีบห้องรกมาก เสียมารยาทแล้ว เจ้าหลูลี่ฟังออกว่านางกำลังไล่คน ทว่าใต้ฝ่าเท้าคล้ายมีรากงอก ไม่ยอมขยับแม้ครึ่งก้าว เขาพยายามระงับความขื่นขมในใจ ถอนหายใจกล่าวว่า ซูอี้ต้องขอโทษด้วย วันนี้ข้าไม่ทันระวัง ทำต้นฉบับของเจ้าหาย เห็นนางโบกมือ คล้ายบอกว่าไม่เป็นไร เขารีบกล่าวว่าข้าพยายามจะชดเชย กลับพบว่ามักทำผิดพลาดอยู่ร่ำไป วันนี้ข้าแฝงตัวอยู่ ท่ามกลางฝูงชน เห็นพวกเขายกยอเจ้าชื่นชมเจ้า สนับสนุนเจ้า ในใจของข้าทั้งหวานและขม ที่รู้สึกหวานก็เพราะหญิงที่ยอดเยี่ยมถึงเพียงนี้ เป็นฮูหยินของข้า ที่รู้สึกขมก็เพราะข้ากลับไม่รู้จักรักและทนุถนอม เกือบจะทำให้เจ้าหลุดมือไป ซูอี้ หลังจากแยกบ้านแล้ว เจ้าตัดสินใจจะแยกกันอยู่กับข้า และจะใช้ชีวิตเช่นนี้ตลอดไปหรือ เจ้าไม่คิดที่จะเข้าหอกับข้า เพื่อกลายเป็นสามีภรรยากันอย่างแท้จริง จากนั้นช่วยกันเลี้ยงดูและอบรมสั่งสอนลูกด้วยกันใช่หรือไม่ หากเขาสืบทอดความฉลาดของเจ้า ภายภาคหน้าจะต้องมีอนาคตแน่ เขาสำหรับเจ้าหลูลี่แล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นการวาดฝันต่อการใช้ชีวิตที่งดงามของเขา แต่สำหรับกวนซูอี้แล้วกลับเป็นฝันร้ายที่กัดกินดวงวิญญาณทำให้นางเจ็บปวดทรมานจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ หน้าผากของนางมีเม็ดเหงื่อผุดซึมขณะคิดจะทำให้เขารีบหุบปากจินจือยกถาดน้ำชาเข้ามาแล้วไม่รู้ว่าเท้าสะดุดอะไรเข้าทำให้ถาดน้ำชาทั้งหมดหล่นลงบนศีรษะของเจ้าหลูลี่นางเอาแต่กล่าวขอโทษและใช้ผ้าเช็ดอย่างประหม่าลนลาน น้ำตาคลอเบ้าราวกับจะร่ำไห้อยู่ร่ำรอเจ้าหลูลี่รู้สึกไม่ดีที่จะคิดเล็กคิดน้อยกับสาวใช้คนสนิทของภรรยาจึงทำได้เพียงกลับไปผัดเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านตะวันออกอย่างอะไรอาวรณ์ปิดประตูที่อยู่ระหว่างสองจวนให้สนิท ผู้ใดมาเคาะก็ไม่ต้องเปิด กวนซูอี้ระบายลมหายใจโล่งอกก่อนล้วงเม็ดทองขนาดเท่าซานโตออกมาจากถุงหอมเม็ดหนึ่งแล้วโยนให้จินจือทำได้ดีเอาเนี่ยไปเล่นเถิดจินจือตื่นตระหนกละคนดีใจรีบคุกเข่าขอบคุณจู่ๆก็เหลือบเห็นนกพิราบบินอยู่นอกหน้าต่างตัวหนึ่งมาเกาะที่ขอบหน้าต่างก่อนกระโดดเข้ามาในห้องหนังสือไม่กลัวคนแปลกหน้าเลยแม้แต่น้อย มันยืนอยู่บนที่วางพู่กันเอียงหน้ามองกวนซูอี้พร้อมส่งเสียงร้องคูคูคล้ายต้องการพูดบางอย่าง กวนซูอี้รู้สึกว่ามันฉลาดน่ารักดีจึงไม่ได้ไล่มันไป หลังจากอารมณ์ที่ขุ่นมัวคลายลงจึงค่อยตั้งใจมองมันกลับพบว่าที่ข้อเท้าของมันมีกระบอกไม้ไผ่มัดติดอยู่ที่แท้ก็เป็นนกพิราบสื่อสารนางเดาได้ทันทีค่อยๆแกะแผ่นกระดาษที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่ออกมาคลี่ดูนางถอนหายใจเป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆนกจีจิวร้องขันคูอยู่บนเกาะกลางสายนาทีหญิงงามแช่มช้อยเป็นที่หมายปองของบุรุษ ยาสิงเลียงรายยาวสั้นปะปนซ้ายขวาลอยวนหญิงงามแช่มช้อยเฝ้าทวินหาน้องนางทุกวันคืน แม้ลายมือที่เขียนกลรักบทแรกของโลกจะเขียนได้ไม่สละสลวยทว่ากับหนักแน่นทรงพลังจนทะลุกระดาษด้านหลังสีหน้าโศกเศร้าของคนผู้นั้นเต็มไปด้วยสายตาที่กำลังดิ้นรนคิดอยากจะไล่ตามกลับมิอาจไล่ตามเงาหลังได้แม้อยู่ใกล้กันแค่คืบยิ่งทำให้กวนซูอี้จิตใจว้าวุ่นเดิมที่นางไม่คิดจะเขียนตอบกลับแม้แต่คำเดียวแต่เมื่อคิดไปคิดมาในที่สุดก็ยกพู่กันขึ้นมาเขียนว่าวิหกเลือกเกาะไม้เขาแกะติดรั้วยากจะเดินหน้าถอยหลังทุกสิ่งกระจ่างแจ้งไร้วาจาเอื้อนเอ่ย ระหว่างที่เฝ้ามองนกโผบินจากไป ขนนกสีขาวดุจหิมะก็ปลิวอยู่ในอากาศ นางซ่อนแววตาอ้างว้างโดดเดี่ยวและซ่อนตนเองอยู่ใต้เงาของดวงอาทิตย์สีแดงฉานฮัวเซิงเจ๋อยกมือขึ้นรับนกพิราบสื่อสารแล้วป้อนเมล็ดข้าวโพดให้มันสองสามเมล็ดก่อนแกะกระบอกไม้ไผ่ออกและดึงม้วนกระดาษออกมาอย่างระมัดระวังวิหกเลือกเกาะไม้เขาแกะติดรั้วยากจะเดินหน้าถอยหลังทุกถ้อยคำราวกับมีดกรีดหัวใจเขาเขายิ้มอย่างขมขื่นหูหยินช่างเหี้ยมโหดนักคิดจะโน้มน้าวให้เราตัดใจเช่นนั้นหรือ นางไม่หวั่นไหวกับเราแม้แต่น้อยเลยหรือ ขณะเป็นทุกข์อย่างแสนสาหัสนอกหน้าต่างก็มีนกพิราบสื่อสารตัวหนึ่งบินมาแล้วกระโดดมาอยู่บนโต๊ะหนังสือส่งเสียงร้องคูคูป่ายฟูเห็นฮ่องเต้ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอยู่เนิ่นนานจึงได้เดินเข้าไปเอาจดหมายเขาจำสัญลักษณ์บนกระบอกไม้ไผ่ได้กล่าวเสียงต่ำว่าฝ่าบาทใต้เท้าจินจือเป็นคนส่งมาพะยะค่ะจินจือเป็นองครักษ์ลับขั้นสองฮั่วเซิงเจ๋อรีบเรียกสติกลับคืนมาแล้วเปิดอ่านสีหน้าทุกข์ทรมานค่อยๆแทนที่ด้วยความปิติยินดี ผ่านไปสักพักใบหน้าแดงเรื่อรู้สึกตื่นเต้นหวั่นไหวที่แท้เขาก็เข้าใจถูกแล้วหนีรู่เสอเหรินมีความหมายเช่นนั้นจริงๆนับตั้งแต่รู้จักฮูหยินทุกครั้งที่เผชิญปัญหาเขาอดคิดไม่ได้ว่า หากฮูหยินอยู่ที่นี่นางจะทำเช่นใด จากนั้นความคิดของเขาก็ค่อยๆคล้ายกับของฮูหยินขณะเดียวกันความรู้สึกก็เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งยามเนี้ยใจตรงกันสามารถเข้าใจนางอย่างทะลุปลุโปร่ง น้อยครั้งที่เขาจะอ่านตำราของสำนักเต๋ายิ่งกว่านั้นไม่คุ้นเคยกับถ้อยคำของเล่าจื้อ ทว่าเมื่อความโชคดีมาเยือนความคิดพลันสว่างวาบก่อนพูดโพล่งออกมาฮูหยินต้องการให้เขาเป็นสหายรู้ใจหารู้ไม่ว่านางได้เป็นหญิงงามผู้รู้ใจของเขานานแล้วหลังจากสุขล้นจนยากจะควบคุมใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนจากแดงเป็นดำกล่าวเสียงเย็นชาว่าทำร้ายหัวใจของฮูหยินแล้วยามนี้คิดจะชดเชยด้วยการมีลูกเจ้าหลูลี่ฝันหวานไปแล้วแต่พอนึกถึงชาติกำเนิดอันดำมืดของตนเองความรู้สึกเหนือกว่าผู้อื่นที่มีอยู่น้อยนิดจนน่าสงสารก็พลันจางหายไป ถึงเจ้าหลู่ลี่จะสารเลวเพียงใด อย่างน้อยก็สามารถมอบลูกให้ฮูหยินได้ แล้วเขาเล่า เขาจะให้อะไรฮูหยินได้บ้าง แต่ถ้าจะให้เขายอมแพ้ หัวใจก็เจ็บปวดทรมาน ดังถูกมีดกรีดเฉือน และราวกับนักเดินทางที่ตกหน้าผาสูงชัน แม้มือทั้งสองข้างจะพยายามเกาะหินผาเอาไว้แน่น แต่เมื่อหมดแรงก็ย่อมต้องตายอยู่ดี เขายกมือปิดหน้า องคาพยพดูบิดเบี้ยว อยากจะร่ำไห้กลับไร้น้ำตา อยากจะตะโกนกลับทำไม่ได้ นอกจากเคี่ยวกลำตนเองก็ไม่มีหนทางอื่นอีก หลังจากเงียบไปหนึ่งเคอเขากล่าวเสียงแหบว่า เตรียมพู่กันกับหมึก บ่ายฝูมิกล้าหายใจแรง ค่อยๆคลี่กระดาษเฉียนจือและฝนหมึกก่อนยื่นพู่กันส่งให้ หูหยินเปรียบตัวข้าเป็นวิหกและแกะตัวผู้ แล้วเปรียบตนเองเป็นไม้ธรรมดาและรั้ว เป็นการพูดถ่อมตนที่ทำให้ตนเองดูต้อยต่ำ ช่างทำให้คนปวดใจนัก แม้ข้าจะโง่เขลาไร้ความสามารถ แต่มีความรู้สึกลึกซึ้ง ปรารถนาเป็นหงส์ที่ดื่มแต่น้ำค้างยามเช้า กินแต่ไผ่สดอ่อนและนอนอยู่บนต้นอู่ถง พันปีเท่านั้น ชาตินี้ชีวิตนี้ หากไม่ใช่ฮูหยินก็จะไม่แต่งงาน ฮูหยินสามารถตำหนิข้าเกลียดข้าได้ แต่ขอร้องเพียงอย่างเดียว อย่าได้ผลักไสข้าให้ไปไกลๆ ด้วยความนับถือ ฮู้หน้าเออ เพียงปรารถนาให้ท่านได้อยู่อย่างสงบและมีความสุข หลังจากที่ฮั่วเซิงเจ๋อเขียนเสร็จ ก็นำกระดาษไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่ แล้วปล่อยนกพิราบสื่อสารให้บินออกไป เขายืนอยู่ข้างหน้าต่างจนถึงกลางดึก ครั้นมั่นใจว่าฮูหยินไม่เขียนตอบกลับมา ถึงค่อยล้มตัวลงนอนอย่างกลัดกลุ้ม อีกด้านหนึ่ง กวนซูอี้มองจดหมายรักที่แจ้งว่าจะไม่ยอมแต่งกับผู้ใดในมือ ในใจทั้งขุ่นเคืองและขบขัน ทั้งยังตื้นตันใจอย่างน่าประหลาด เดิมคิดจะเผาทิ้งทันที จะได้ไม่กลายเป็นจุดอ่อนให้คนเล่นงานได้ แต่ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใด กลับมิอาจลงมือได้ ได้แต่หาสถานที่ปลอดภัยซ่อนมันไว้ คิดอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้เขียนตอบ แต่กลับเป็นคืนหนึ่งที่นอนหลับสนิทยังหาได้ยากยิ่ง นับตั้งแต่นกพิราบสื่อสารตัวแรกบินมา กวนซูอี้ก็ได้รับจดหมายที่เขียนบนผ้าแพรยาวหนึ่งชือ จากฮั่วเซิงเจ๋อเกือบทุกวัน บางวันได้รับหลายฉบับ ถ้าไม่ใช่ก่อนรักก็จะเป็นการสารภาพรัก และเล่าเรื่องจุกจิกยุ้มยิ้มในชีวิตประจำวัน น้อยครั้งที่นางจะเขียนตอบ หากเขารบเราไม่เลิกลาถึงจะเขียนตอบสักประโยคสองประโยค เห็นอยู่ว่าปฏิเสธอย่างชัดเจน แต่คนผู้นั้นทำราวกับอ่านไม่เข้าใจ จิตใจหดหู่เสื่องซึมไปวันหนึ่ง แต่วันรุ่งขึ้นก็ทำเช่นเดิม พัตราชุดเขียวตราตึงฤทัย แม้ข้าไม่ไปยายไร้ข่าวข่าว ทอดตามองหาอยู่บนหอสูง มิพบเพียงหนึ่งวัน ราวจากกันสามเดือน วันนี้นกพิราบขาวก็มาส่งกรรักอีกฉบับแล้ว กวนซูอี้อ่านทีละคำทีละประโยค ก่อนกล่าวเสียงเย็นชาว่า มิพบเพียงหนึ่งวัน ราวจากกันสามเดือน เห็นอยู่ว่าเพิ่งให้พี่หลี่มาเชิญข้าออกไปข้างนอก แล้วซ่อนตัวอยู่ที่มุมลับตา ลอบมองข้ากว่าครึ่งชั่วยาม ฮูหยินท่านเห็นเขาด้วยหรือเจ้าคะ จินจือรู้สึกอับอายแทนฮ่องเต้ คิดไม่ถึงว่าการกระทำเยี่ยงโจรจะถูกฮูหยินจับได้ หากฮูหยินล่วงรู้ฐานะที่แท้จริงของเขา นี่ไม่เท่าว่าเอาชื่อเสียงของวีรบุรุษแห่งยุคไปทิ้งหรอกหรือ คนสูงก้าวฉือยืนอยู่ตรงนั้น มีแต่คนตาบอดเท่านั้นถึงจะมองไม่เห็น กวนซูอี้เขย่าจดหมาย ถอนหายใจยาวกล่าวว่า ช่างเถิด ตราบใดที่ไม่ทำให้ข้าลำบากใจก็ปล่อยเขาไปเถิด เจ้าดูลายมือของเขา นับว่าก้าวหน้าขึ้นมาก เอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ อุ้ยฮ่องเต้น่ารักนะเพื่อนๆเขาก็ทำได้เท่าที่เขาสามารถจะทำได้นะคะ ก็ <laughs> เห็นใจแต่ก็โบ้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เออ ตัวเองเนาะ ให้สมรสพระราชทานไปนะคะ แล้วก็ที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือจินจือ ซึ่งมาเป็นสาวใช้คนสนิทของนางเอกของพวกเราเนี่ยเป็นถึงขุนนางขั้นสองกันเลยนะคะ เพื่อนๆคนสนิทของฮ่องเต้ค่ะ แต่ส่งมาอยู่ข้างกายฮูหยิน <laughs> ของเขา เออ เขาคิดว่าฮูหยินของเขานะคะ ส่งมาอยู่ข้างกายกวนซูอี้ของพวกเรา เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อเลยค่ะใน episode หน้านะคะ มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ